มาที่พี่อ๋องบ้างนะวันนี้ถือโอกาสเลือกหุ้นพี่อ๋องเป็นหุ้นเด่นไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า ดู story แล้วก็ ค่อนข้างน่าสนใจมากนะก็คือตัว SAV นะครับ
ครับ ก็ SAV นะครับ ต้องเล่าให้นักลงทุนฟังว่าเขาคุมน่านฟ้าของกัมพูชานะครับแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าดูรายได้ที่เขาได้รับจริงๆเนี่ยหลังๆเนี่ยมาจากเวียดนามเยอะเพราะว่าก็จะมีการบินผ่านกัมพูชานะครับทีนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเวียดนามเนี่ยนะครับตอนนี้เขานักท่องเที่ยวโตค่อนข้างดีมากนะครับก็คือไตรมาสหนึ่งเนี่ยโต 30% year on year นะครับถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือว่าบ้านเราเนี่ยเดือนมกราบวกและกุมภามีนาติดลบของเราบ้านเราเนี่ย Q1 คือโต 2% ของเวียดนามก็คือโต 30 นะครับทีนี้ถ้าไปเจาะดูไส้ในนะครับคือคนจีนเนี่ยก็เป็นพอชั่นที่เป็นแบบเบอร์ต้นๆของทั้งคู่นะครับซึ่งปกติแน่นอนครับไทยเรา คนจีนนิยมมามากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มีไตรมาสมีเดือน3เนี่ยนะครับน่าเป็นเดือนแรกนะครับที่เวียดนามเนี่ยนะครับคนจีนไปเที่ยวเวียดนามเนี่ย สูงกว่าคนจีนมาเที่ยวไทย นะครับก็ประมาณ 600,000 คนนะครับส่วนคนจีนมาเที่ยวไทยเหลือประมาณ 300,000 ปกติก็ประมาณของไทยคนจีนมาเที่ยวไทยก็สักประมาณ 600,000 บวกลบนะครับแต่ว่า อย่างที่เราทราบกันก็คือแผ่วไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาฉะนั้นอุตสาหกรรมเวียดนามโตดีนะครับคนจีนเนี่ยโต 80% year on year นะครับทีนี้เนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์บางส่วนนะเพราะว่าบางรูทเนี่ยนะครับเช่นถ้าจีนบินลงมาที่ฟูกวกนะครับเป็นเกาะที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับถ้าดูจากแผนที่เนี่ยน่าจะอยู่ต่ำกว่ากัมพูชาก็น่าจะมีการบินผ่านกัมพูชานะครับฉะนั้นเนี่ย พอดูอย่างนี้เนี่ยนะครับตัว Overflight อ่ะเขาก็น่าจะโตได้ดีซึ่งก็เป็นไปตามนั้นนะครับเท่าที่เราได้อัปเดตกับบริษัทเนี่ยตัว Overflight นะครับโตสัก 30% year on year นะครับ 30% year on year ความจริงโตมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับช่วงปลายปีที่แล้วก็โตสัก 30% นะครับทีนี้ Overflight เนี่ยจะคิดเป็นประมาณ 60-70% ของรายได้ SAV อีกสัก 30% ก็เป็นตัวกัมพูชาซึ่งก็โตใช้ได้เหมือนกันนะครับโต 15-20% นะครับไตรมาสนี้เราทำ preview เนี่ยก็ flight เนี่ยโตสัก 17% year on year นะครับในช่วงไตรมาส 1ฉะนั้นพอรวมกันทั้ง2 portion เนี่ยนะครับก็ทำให้ตัวรายได้ของ SAV เนี่ยก็น่าจะ new high นะครับแล้วก็ส่งมาที่ bottom line เพราะว่า cost ปกติของตัวธุรกิจวิทยุการบินก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะ ถ้าเป็น core profit ที่ไม่รวม withholding tax น่าจะ154ถ้ารวมจะเหลือประมาณ142ประมาณนี้นะครับในที่เรา preview มานะครับฉันจะเห็นว่า ความจริงกำไรโต Q Q year on year เนี่ยมาประมาณ 8-9 quarter ติดๆละนะก็ถือว่าตอนนี้อุตสาหกรรมของ เวียดนามกัมพูชาเนี่ยน่าจะเฉพาะเวียดนามกัมพูชาเนี่ยอยู่ในระหว่างฟื้นตัวเหมือนกันแต่เวียดนามเนี่ยก็ว่าเรียกว่า new high ไปแล้วนะครับฉะนั้นงบน่าจะโต 45% year on year แล้วก็ทำ new high อันนี้คืองบ Q1 ทีนี้ถ้าไปดู story ต่อนะครับว่า เอ๊ะตอนนี้เวียดนามเนี่ยน่าจะโตต่อยังไงนะครับ เรามาดู ตัวคนที่จ่ายเงินให้ SAV แล้วกัน ธุรกิจ SAV เนี่ยผู้ที่ใช้บริการหลักๆ ก็คือสายการบินนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยเรา break down มาเราจะเห็นภาพว่าความจริงเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะความจริงเนี่ยน่าจะเป็นสายการบินกัมพูชา มาจ่ายตังค์ให้ SAV เยอะ เพราะว่าตัวธุรกิจเขาอยู่ที่กัมพูชา แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ ถ้าดูเนี่ยเวียดเจ็ตเป็นเบอร์1นะครับ 14%เวียดนามแอร์ไลน์เป็นเบอร์2คือ 10%ถ้ารวมๆกันเนี่ย1ใน4เนี่ยมาจากสายการบินเวียดนามละ เอาจริงๆก็คือสายการบินแห่งชาติของกัมพูชาเนี่ยเป็นแค่เบอร์3นะครับ 5%เอง นะครับแคมโบเดียแองกอร์นะฮะแล้วก็ถ้ามองลำดับต่อๆไปก็ไม่ใช่สายการบินของกัมพูชาละก็เป็น ไทยแอร์เอเชียการบินไทยกาตาร์พวกนี้นะจะเห็นว่าหลักๆเนี่ยเขาพึ่งพาสายการบินรอบๆของเขามากกว่า โดยเฉพาะเวียดนาม
อืม
ทีนี้ถ้าดูเวียดเจ็ตเนี่ยก็โตประมาณ 17% CAGR ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วเวียดเจ็ตเนี่ยเขากำลังจะ aggressive ในการขยายเครื่องบินนะครับ ปัจจุบันเขามีอยู่ประมาณ 94 ลำ แผนเขาคือเป็น 300 ลำนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเวียดเจ็ตได้เครื่องบินมาตามแผนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะบินไปบินมาแล้วผ่านกัมพูชาค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงประกอบกับตัว ภาครัฐของเวียดนามเองนะครับ ตอนนี้เขามี สนามบินเนี่ย22 นะครับ ภายในปี 2030 เนี่ยอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะมีเครื่องบินมีสนามบินเพิ่มเนี่ยเป็นประมาณ 30 สนามบินนะครับ แล้วก็ capacity ปัจจุบันเนี่ยประมาณ 99 ล้านคนเนี่ยน่าจะขยายเป็นสัก 300 ล้านคนนะครับ ก็คือโตอีก 2-3 เท่านะครับ ซึ่งถ้าอุตสาหกรรมเวียดนามเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย SAV จะได้ benefit ไปโดยอ้อมนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น โอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยกำไรก็โตสัก 20% ในขณะที่หุ้น ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้แผ่วนะครับ เพราะว่าตัวเลขติดลบกันค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ พอดีราคาหุ้นก็ลงมาพร้อมๆกับกลุ่ม tourism อื่นๆ แต่ความจริงเขาไม่ได้มี Thailand exposure เท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ปีนี้โตสัก 20% แล้วก็ PE สัก 17 เท่านะครับ
โอเคครับไม่ได้มีการปรับตัวเลขอะไรใช่ไหมครับพี่หยองก็เป้ายังอยู่ที่
นะครับ
27 บาทนะครับเอ้ย27.50 บาท
ใช่ครับ
นะครับโอเคอ่ะแล้วก็ถ้าดูกราฟนะ ขึ้นมาเบรกแนวต้าน เรียกว่าสำคัญในระยะสั้นเหมือนกันนะโซนบริเวณแถว 15.4 นะเบรกขึ้นมาเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะ upside เปิดเหมือนกันนะครับแนวต้านหลักถัดไปมองโซนประมาณแถว อาจจะไปได้ถึงโซน 17 บวกลบนะสำหรับตัว SAV นะครับวันนี้ก็ หยิบมาเป็นหุ้นเด่นนะครับกำไร Q1 New High แล้วก็ภาพระยะยาวก็ดูค่อนข้างแข็งแรงนะตามทิศทางการขยายตัวของภาคการบิน ในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวๆนี้นะครับเอเชียแปซิฟิกแล้วกันนะครับ